สเปอร์สเปิดบ้านเจอเชลซีน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากครับ สวัสดีครับเจอกับผมจองนักเตะเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับจะเป็นการพรีวิวครับฟุตบอล พรีเมียร์ ลีกครับคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเจอกับทางเชลซีศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีกแล้วนะครับช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนัดนี้เตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับ สนามเหย้าของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเดี๋ยวมาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันก่อนนะครับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับชนะไป 3 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีทีมเยือนครับชนะไม่มีเลยนะครับแพ้ 2 นัดแล้วก็เสมออีก 3 นัดครับโอ้โหฟอร์มค่อนข้างที่จะย่ำแย่ทีเดียวครับในตารางคะแนนของทั้งคู่ตอนนี้ครับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านนะครับอยู่ในอันดับที่ 4 ครับ 24 นัดมี 42 คะแนนส่วนฝั่งของเชลซีอยู่อันดับที่ 10 ครับ 23 นัดมี 31 คะแนน 3 แต้มนั้นสำคัญสำหรับทั้ง 2 ทีมนะครับในนัดนี้ทางฝั่งของสเปอร์ต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะทำแต้มตีตื้นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่อยู่อันดับที่ 3 ส่วนฝั่งของเชลซีก็ต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อทำตัวเองขึ้นมาอยู่ในโซน top 6 ให้ได้นะครับสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านครับกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บรายล่าสุดก็เป็นทางโรดริโก้เบนตันกูนะครับที่น่าจะพักจนจบฤดูกาลเลยครับต้องผ่าตัดหัวเข่า ก็ในเกมนี้ครับ3แนวรุกน่าจะส่งชุดเดิมนะครับเป็นทางแฮร์รี่เคนยืนหน้าเป้าครับแล้วก็ขนาบข้างด้วยเดยันครูเซสกี้รวมไปถึงทางซอนเฮืองมินครับ ส่วนฝั่งของเชลซีครับกุนซือแกรมพอตเตอร์ครับก็มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเอ็นโกโลกองเต้ก็ยังเจ็บอยู่ทางเซซ่าแอสฟริกต้าก็เป็นรายล่าสุดที่เพิ่งเจ็บไปก็ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีหนึ่งนะครับเชื่อว่า 3 แนวรุกในวันนี้น่าจะส่งเมสันเมาท์คายฮาแวร์ตซ์และก็ทางมิคาโลมูดริกลงสนามครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ครับทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เล่นในบ้านตัวเองบ้างนะครับหลังจากที่นัดแรกนั้นต้องไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีทำได้แค่เสมอกัน2-2นะครับในนัดนั้นเนี่ยทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องไล่ตามตีเสมอด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันในเกมนี้ว่าจะเป็นยังไงจะเชื่อครับว่าทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ฟอร์มที่ดีกว่านะครับเชลซีนั้นฟอร์มย่ำแย่มากเลยครับเชื่อว่าเกมนี้ทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ไม่ยากในบ้านของตัวเองนะครับสกอร์น่าจะต่างกันประมาณ 1-2 ลูกเลยครับและนี่เป็นทัศนะของผมนะครับจองนักเตะครับสามารถติดตามกันได้ครับในช่องของนักเตะ .com กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยครับในคลิปหน้าจะเป็นการพรีวิวคู่ไหนการวิเคราะห์ก่อนเกมคู่ไหนก็ติดตามกันไว้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ